บ้านพักตากอากาศสวยๆ รับลมเย็นๆ ได้รอบด้านเลยนะครับ แปลงนี้ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา อยู่ที่ตำบลนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ยกแปลง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น ล้อมรั้วทั้งสี่ด้านเลย ถนนลาดยางจ่อหน้าแปลงแล้วครับ หน้าแปลงเป็นถนนหินคลุกนะครับ เป็นถนนสาธารณะไม่ตาบอดครับผม ประปาไฟฟ้าครบ มีลานจอดรถให้นะครับ ภายในบ้านมี หนึ่ง ห้องโถง สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวเล็กครับ ห้องนอนแต่ละห้องนอนมีแอร์ให้ครบครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมใช้งาน บรรยากาศดีๆ วิวโล่งๆเลย ภายในห้องน้ำค่อนข้างกว้างก่อผนังสีขาวไว้ มีสุขภัณฑ์ครบ บริเวณหน้าบ้านมีพื้นที่ว่างไว้ให้ปลูกต้นไม้ทำสวนได้ รายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้าน ร้านค้าก็อยู่ใกล้ๆแปลง ถนนสี่เลน ห่างจากแปลงที่ดินเพียงแค่ สอง กิโลเมตร โรงพยาบาลสามชุก สิบสอง กิโลเมตร ตลาดร้อยปีสามชุก สิบสอง กิโลเมตร กรุงเทพ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรหรือว่าแอดไลน์จากเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ ครับผม